ทุกคนเคยสงสัยไหมคะว่ากีฬาไอซ์สเก็ตที่เราเห็นในโอลิมปิกหรือโชว์น้ำแข็งสุดอลังการเนี่ย จริงๆแล้วมีจุดเริ่มต้นมาจากอะไร ย้อนไปประมาณ 3,000 ปีก่อนนะคะ บริเวณยุโรปเหนือแถบฟินแลนด์ สวีเดน แล้วก็เนเธอร์แลนด์นะคะ ฤดูหนาวจะทำให้น้ำแข็งในแม่น้ำและทะเลสาบกลายเป็นน้ำแข็ง ผู้คนต้องเดินทางข้ามพื้นที่น้ำแข็งให้เร็วและประหยัดแรง จึงคิดค้นการใช้กระดูกขาสัตว์ เช่นวัวหรือกวางนะคะทำเป็นใบมีด ขัดให้เรียบร้อยแล้วผูกติดกับรองเท้า เพื่อเดินทางข้ามทะเลสาบที่กลายเป็นน้ำแข็ง แล้วก็ใช้ไม้ค้ำหรือแท่งเหล็กไถพื้นน้ำแข็งเพื่อเคลื่อนที่นะคะ ต่อมาในศตวรรษที่ 13 ถึง 14 นะคะ ชาวดัตช์ในยุคนั้นนะคะ เปลี่ยนจากการใช้กระดูกสัตว์มาเป็นใบมีดเหล็กที่ลับให้คมและเรียบแทน พวกเขาก็สามารถใช้แรงถีบจากเท้า ให้ใบมีดไถลไปบนพื้นน้ำแข็งได้อย่างรวดเร็ว และควบคุมทิศทางได้ดีกว่า สิ่งนี้ไม่เพียงทำให้การเดินทางในฤดูหนาวสะดวกขึ้น แต่ยังเปลี่ยนการเคลื่อนไหวบนลานน้ำแข็งให้กลายเป็นกิจกรรมที่สนุกและท้าทายอีกด้วยค่ะ ชาวดัตช์ในสมัยนั้นนะคะ นิยมสวมไอซ์สเก็ตเหล็กเพื่อเดินทางข้ามหมู่บ้านหรือแม่น้ำที่กลายเป็นน้ำแข็งในช่วงฤดูหนาวค่ะ บางครั้งพวกเขาก็จัดการแข่งขันอย่างไม่เป็นทางการ จนความนิยมนี้แพร่ไปสู่ประเทศเพื่อนบ้าน เช่น อังกฤษ และสกอตแลนด์ จนทำให้การเล่นสเก็ตไม่ใช่แค่การเดินทางอีกต่อไป แต่เป็นการจัดกิจกรรมสันทนาการของชาวเมือง จนกลายเป็นเทศกาลฤดูหนาวที่ทั้งหมู่บ้านมารวมตัวกันและบรรยากาศนี้ทำให้ไอซ์สเก็ตกลายเป็นที่นิยมมากขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อมาในช่วงกลางศตวรรษที่ 18 นะคะ กีฬาไอซ์สเก็ตกลายเป็นที่นิยมในอังกฤษ ฝรั่งเศส ออสเตรเลีย และรัสเซีย โดยมีทั้งรูปแบบเพื่อความบันเทิงและการแข่งขันค่ะ ต่อมาในปี 1742 สโมสรกีฬาไอซ์สเก็ตแห่งแรกของโลกถือกำเนิดขึ้นเอดินบะระ สกอตแลนด์ สโมสรนี้เริ่มวางกติกาการเล่นและจัดการฝึกซ้อม เพื่อแสดงทักษะการควบคุมร่างกายและความสวยงามของท่วงท่า ไม่ใช่แค่ความเร็วอย่างเดียว แต่จะเป็นการแสดงการหมุน กระโดด การทำสเต็ปเท้า และการแสดงท่าทางอื่น ๆ โดยทั่วไปมักจะเป็นการแสดงประกอบเสียงดนตรีนั่นเองค่ะ ประเภทการแข่งขันก็จะมีทั้งแบบเดี่ยว เป็นคู่ชายหญิง Ice Dancing และประเภทหมู่คณะค่ะ การแข่งขันไอซ์สเก็ตครั้งแรกจัดขึ้นที่กรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษ ในปีค.ศ. 1742 โดยเป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขันของสโมสรไอซ์สเก็ตแห่งแรกของโลกด้วยค่ะ ในเวลาต่อมาการเล่นไอซ์สเก็ตได้พัฒนาไปสู่การเป็นกีฬาที่มีการแข่งขันอย่างเป็นทางการ และได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก และเป็นที่ยอมรับระดับสากลในปัจจุบัน จากเดิมทีไอซ์สเก็ตเป็นเพียงวิธีการเดินทางในฤดูหนาวของชาวยุโรปเหนือ เพื่อช่วยให้ข้ามน้ำแข็งได้สะดวกขึ้น แต่ด้วยความสนุกสนานและทักษะที่พัฒนา ไอซ์สเก็ตจึงได้รับความนิยมแพร่หลายอย่างรวดเร็ว กลายเป็นกิจกรรมสันทนาการ และท้ายที่สุดก็พัฒนาเป็นการแข่งขันระดับโลกที่ให้กำเนิดนักกีฬาระดับตำนานที่มีชื่อเสียงและประสบความสำเร็จหลายคน เช่น ยูซุรุ ฮานิว นักสเก็ตชาวญี่ปุ่น ผู้คว้าเหรียญทองโอลิมปิก 2 สมัย ปี 2014 ถึง ปี 2018 และแชมป์โลก 2 สมัย ปี 2014 ถึง 2017 นาธาน เฉิน นักสเก็ตชาวอเมริกันที่คว้าแชมป์โลก 3 สมัย ปี 2019 ปี 2021 ปี 2022 และคามิล่า วาลิเยวา นักกีฬาชาวรัสเซียที่เป็นแชมป์ยุโรป และกำลังสำคัญของทีม ROC ที่คว้าเหรียญทองประเภททีมในโอลิมปิกฤดูหนาวปี 2022 ค่ะ
ต่อมา อลิซ หลิว นักสเก็ตกีฬาหญิงชาวอเมริกันที่คว้าแชมป์เยาวชนโลก และเป็นนักสเก็ตที่อายุน้อยที่สุดที่สามารถกระโดดท่าเอ็กเซลสี่รอบได้ ต่อมา กาเบรียลา ปาปาดาคิส กุเลเม่ ซิเซรอน เป็นนักเต้นคู่ชาวฝรั่งเศสที่คว้าเหรียญทองโอลิมปิกฤดูหนาวปี 2022 ในประเภทไอซ์แดนซ์ นอกจากนี้ยังมีนักกีฬาไอซ์สเก็ตคนอื่น ๆ ที่ประสบความสำเร็จและสร้างชื่อเสียงให้กับวงการไอซ์สเก็ต เช่น มิเชล ควาน นักสเก็ตลีลาชาวอเมริกันที่คว้าเหรียญรางวัลจากการแข่งขันระดับโลกมากมาย และแอนนา เชอร์บาโควา นักสเก็ตชาวรัสเซีย ที่คว้าเหรียญทองโอลิมปิกฤดูหนาวปี 2022 สำหรับนักกีฬาไอซ์สเก็ตชาวไทยที่น่าจับตามองในตอนนี้ก็คือ ฮีโร่แก้วตาทิพย์ ที่คว้าเหรียญทองในการแข่งขันปี 2025 Los Angeles Open Championship ในรุ่น Junior Man เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเรื่องราวความเป็นมาของกีฬาไอซ์สเก็ต หวังว่าทุกคนจะชอบและได้ความรู้เพิ่ม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ สำหรับครั้งหน้าจะมีเรื่องราวน่าสนใจเกี่ยวกับอะไร ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย